สับหญ้าพลังงานแสงอาทิตย์ครับ
2 pounds?
เที่ยวมาต่อเป็นสายนะ แล้วต่อเป็นสายตรงกลับ
Yes.
โอ้ชอบ
มอเตอร์ก็เป็นมอเตอร์3แรง3เฟส 220/380 โวลต์ครับ มอเตอร์เนี่ยจะใช้ได้ 220 380 ตัวนี้ก็ใช้ได้ 415 โวลต์ด้วย ครับ แลมๆเลยครับ พลังงานแสงอาทิตย์ 100% ก็ใช้ทั้งปั๊มน้ำแล้วก็ สับหญ้านะครับ นี่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ 100% ก็ ใช้ผ่านตู้ control โซล่าอินเวอร์เตอร์ปั๊มนะครับ ก็ตู้นี้1เฟสใช้ได้2แรง3เฟสใช้ได้3แรง แต่แนะนำให้ใช้มอเตอร์3เฟสดีกว่าครับ แล้วก็มอเตอร์3เฟสราคาถูกกว่าด้วย ในแพก็จะเป็นปั๊มน้ำมิตซูบิชิ3แรง3เฟสนะครับ นี่ระบบท่อลูกค้าทำเองนะครับ วิ่งขึ้นมานะครับ ก็จะมี pressure gauge นะครับ ตรงนี้ใส่ตัวเดียวตัวหน้ากับตัวหลัง เพื่อดูว่าเข้ากับออก pressure เท่ากันไหม มีฟิลเตอร์นี่สำคัญเลยคือ air valve นะครับสำคัญนี่ครับผม เดี๋ยวจะมาลองน้ำอีกทีหนึ่งนะครับกำลังรอให้ กาวแห้งก่อน โซลาร์เซลล์ก็ 9 แผงครับ ตัวนี้ก็ใส่ submerse 4 แผง ข้างบนก็จะมี 5 แผงนะครับ ก็ 5 แผงกับ 4 แผงก็เป็น 9 แผง ก็ใช้ทั้ง submerse โซลาร์เซลล์นะ เป็น submerse โซลาร์เซลล์ DC ครับ แล้วก็ ใช้หอยโข่งด้วย นะครับ หอยโข่ง ก็ตู้นี้ก็เป็นตู้อินเวอร์เตอร์ปั๊มนะครับ เปลี่ยนปั๊มไฟบ้านหรือปั๊มที่เป็นพลังงานไฟฟ้าให้ใช้โซลาร์เซลล์ได้ตัวนี้ นะครับ
See you later.
ครับ แล้วก็ อันนี้เราออกแบบให้ งานท่อ สามารถหาดูได้นะครับ แล้วก็ใช้ปั๊ม โอ้ยไม่ใช่ดิ นี่คืออะไรที่เป็นมอเตอร์3เฟสจะดีมากเลยครับมันจะใช้โซลาร์เซลล์ตรงๆได้ดีระบบพวกนี้ใช้มานานแล้ว เกิน10ปี นะครับเกิน10ปีนะระบบปั๊มที่เป็น ปั๊ม3แรงแล้วก็ใช้แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยมันมีมานานแล้วนะครับเราสามารถหาได้ดูที่ด้วย ที่โครงการของกรมพลังงานหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับ สมัยก่อนๆเนี่ยก็จะใช้ปั๊มพวก3แรง3เฟสพวกนี้ ปั๊มมิตซูบิชินะครับ3แรง3เฟส380/220 โวลต์ อันนี้ใช้ปั๊ม3แรง3เฟสอยู่นะครับน้ำก็วิ่งเข้าแล้ว นี้ pressure ยังไม่มีเนื่องจากนะครับระบบไม่มีแรงดัน because no pressure that no pressure if you control the valve have valve or adjust valve a little bit inside have pressure น้ำก็ไหลแล้วครับ3นิ้ว3นิ้ว โอ้ ไหลเต็มท่อเลย นะครับ น้ำก็จะขึ้นมา45องศานะครับ ปั๊มจะเป็นปั๊ม3แรง3เฟส2นิ้วนะครับดูด2นิ้วออก2นิ้วเราขยายท่อเป็น3นิ้วเนื่องจากระยะทางจากนี่ไปนู่น200เมตรเกือบ300เมตรนะครับ นี้ pressure ยังไม่มีนะครับ pressure ยังไม่มีเนื่องจาก pressure ระบบยังไม่มีวาล์ว ครับ โซลาร์เซลล์ก็9แผงครับตัวนี้ก็ใส่ submerse 4แผง ข้างบนก็จะมี5แผงนะครับ ก็5แผงกับ4แผงก็เป็น9แผง ก็ใช้ทั้ง submerse โซลาร์เซลล์นะเป็น submerse โซลาร์เซลล์ DC ครับ แล้วก็ ใช้หอยโข่งด้วย นะครับ หอยโข่ง ก็ตู้นี้ก็เป็นตู้อินเวอร์เตอร์ปั๊มนะครับเปลี่ยนปั๊มไฟบ้านหรือปั๊มที่เป็นพลังงานไฟฟ้าให้ใช้โซลาร์เซลล์ได้ตัวนี้ นะครับ
See you later.
ครับ
Yeah,
แล้วก็ อันนี้เราออกแบบให้ งานท่อ สามารถหาดูได้นะครับ แล้วก็ใช้ปั๊ม โอ้ยไม่ใช่ดิ นี่คืออะไรที่เป็นมอเตอร์ 3 เฟสจะดีมากเลยครับมันจะใช้โซลาร์เซลล์ตรงๆได้ดีระบบพวกนี้ใช้มานานแล้ว เกิน10 ปี นะครับเกิน10 ปีนะระบบปั๊มที่เป็น ปั๊ม3แรงแล้วก็ใช้แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยมันมีมานานแล้วนะครับเราสามารถหาได้ดูที่ด้วย ที่โครงการของกรมพลังงานหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับ สมัยก่อนๆเนี่ยก็จะใช้ปั๊มพวก3แรง3เฟสพวกนี้ ก็ลองไปดูนะครับ เครื่องสับหญ้าก็ใช้งานโซลาร์เซลล์ได้ ปั๊มน้ำก็ใช้ได้สวัสดีครับ ดูปั๊มกันนะครับ ปั๊มก็จะเป็น หอยโข่งมิตซูบิชินะครับ3แรง3แรงนะครับ3เฟส220 โวลต์380 โวลต์ก็คือปั๊ม มิตซูบิชิไม่เกิน5แรงม้านี่จะใช้ได้ทั้ง220 โวลต์แล้วก็380 โวลต์นะครับ ก็ทำไมถึงต้องใช้ปั๊มมิตซูบิชิ ก็ปั๊มมิตซูบิชินะครับมาดู head มันเนี่ย นะครับสามารถส่งได้สูงสุด30 เมตร นะครับ ถ้าระบบ ที่ปั๊มแรงดันสูง หรือหัวสปริงเกอร์หัวสปริงเกอร์ big gun นะครับพวกนี้สบายๆเลยนะถ้าเป็นพวก WCL หรือ WCM 2205FT ใส่หัวสปริงเกอร์ big gun ได้ครับ ตัวนี้จะดีมากนะครับ ก็ชุดนี้เราก็จะเชื่อมเองนะครับ เชื่อมนี่ ชุดข้องอเหล็ก 10K นะครับ2นิ้ว ขยายสวยเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นคางหมู ก็เชื่อมเองนะครับ สวยงาม เปิดหน่อยดิ ครับ ก็ปั๊มมิตซูบิชิจะเป็นปั๊มที่แรงดันที่ถือว่าโอเคนะครับแรงดันที่เพียงพอ สำหรับการเกษตรสำหรับระบบสปริงเกอร์นะครับ ปั๊มมิตซูบิชิ3แรงเนี่ยจะมีอยู่2รุ่นนะครับรุ่นแบบน้ำเยอะ นะครับระบบท่อน้ำทั้งสวนเลยเนี่ยจะต้องไม่เกิน16 เมตรนะครับ มันต้องคำนวณระบบท่อด้วยนะครับว่าจะต้องเท่าไหร่ ไม่ใช่ว่าเราซื้อปั๊มมาแล้วเรามาหาท่อใส่ไม่ได้ครับมันต้องไล่จากตั้งแต่ หัวสปริงเกอร์หัวจ่ายน้ำเนี่ย เราใช้หัวจ่ายน้ำเท่าไหร่ระยะท่อเท่าไหร่ นะครับมีกี่โซนนะครับแต่ละโซนเนี่ยมีกี่โซนย่อยอะไรประมาณนั้นนะครับ สวยงาม ก็ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ครับสวัสดีครับ